สวัสดีทุกท่านครับ วันนี้ผมก็จะพาท่านไปชมการใช้ใบตัดหญ้าแบบวงเดือนปลายเป็นคาไบ ซึ่งจะลุยกับหญ้ายาวๆแล้วก็มีกระถินต้นขนาดนิ้วนะครับ พื้นที่ที่จะเคลียร์ตัดหญ้าเช้านี้นะครับ มันก็จะมีนอกจากหญ้ายาวแล้วยังมีตอกระถินอยู่พอสมควรเลย ก็คงจะต้องเปลี่ยนใบตัดหญ้าให้เป็นอีกแบบหนึ่งที่ไม่ใช่ใช้เอ็น แล้วก็คงไม่ใช้ใบปังตอนะครับ ใบตัดแบบนี้ก็ไม่น่าจะเหมาะ คงจะต้องมาใช้ใบวงเดือน อันนี้สภาพเม็ดคาบายยังอยู่ดี แล้วนี่อะไรมายุ่งอยู่เนี่ย นี่ใบขวามือนี่เม็ดคาบายหลุดไปเยอะครับ อันนี้ใบรุ่นนี้ไม่ค่อยทนเท่าไหร่ เดี๋ยวลองบูรณะใบนี้ก่อนใบนี้เม็ดคาบายอยู่ดีมากครับ สภาพเรียบร้อย คมมากด้วย เดี๋ยวเวลาใส่ใบมีดนี่ด้านที่มีฉลากนี่จะอยู่ด้านบนนะครับ ก่อนอื่นก็ถอดจานใส่เอ็นออกก่อนครับ หลังๆนี้เวลาจะเปลี่ยนใบมีดผมก็ไม่ค่อยจะพลิกตั้งแต่แกนมาทั้งท่อนนะครับ มันหนักฮะ ก็จะหมุนแต่ตรงเฉพาะหัวเกียร์เนี่ยการถอดใบมีดตัดหญ้าหรือถอดจานใส่เอ็นนี่ก็จะเป็นลักษณะหมุนตามเข็มนาฬิกานะครับ จะเรียกว่าเกลียวขวาก็ได้ อันนี้เป็นการถอด แต่ตอนใส่นี่จะเป็นการหมุนทวนเข็มนาฬิกา หรือจะเรียกว่าเกลียวซ้ายก็ได้ ตอนใส่ใบตัดที่เป็นลักษณะวงเดือนนี่ก็ดูทิศทางให้ดีนะครับ ด้านล่างด้านบน เพราะตอนนี้เราหงายหัวเกียร์ขึ้นครับ ใส่แหวนอันใหญ่ประกับเข้าไป แล้วก็ฝาครอบ ที่สำคัญก็คือแหวนอันเล็กนี่ก็พยายามให้พอดีนะครับ ขนาดพอดีอย่าให้ใหญ่เกินไป ไขน็อตให้แน่นพอสมควรครับ พลิกแผ่นใบมีดกลับลงไปข้างล่าง แล้วก็ล็อกให้เข้าที่ ก่อนจะไปลุยหญ้ากัน วันนี้ผมแถมเรื่องการเติมจระบีหัวเกียร์ให้ด้วยครับ เราก็จะไขน็อตที่ปิดด้านข้างของหัวเกียร์ออก ก็จะเห็นช่องสำหรับอัดจระบีเข้าไปครับ ผมใช้จระบีลิเธียม เป็นสีดำๆนะครับ แบบเดียวกับที่เขาใส่มาในแกนเครื่องตัดหญ้านะครับ ที่เป็นเพลาเนี่ย ก็จะเหลวๆนิดนึง ใช้สลิงพลาสติกธรรมดานี่แหละครับ ผมตักจระบีใส่เข้าไป แล้วก็อัดจระบีเข้าไปทางช่องหัวเกียร์ อัดเข้าไปแล้วระหว่างอัดเข้าไปก็ หมุนใบมีดไปด้วย แล้วอย่าคิดว่าจระบีตรงนี้จะไม่พร่องไว้นะครับ อัดเข้าไปคราวนี้ก็หลายซีซีอยู่เหมือนกัน เข้าไปจนหมด ปิดช่องเติมจระบีให้แน่น แล้วหมุนใบมีดกลับไปในที่เดิม ทีนี้ก็ติดเครื่องครับ พร้อมลุย ใบตัดหญ้าแบบ เลื่อยวงเดือนที่มีเม็ดคาไบด์อยู่ตรงปลายนี่นะครับ ข้อดีคือการตัดหญ้านี่นิ่มนวลมาก โดนสะเก็ดหินอะไรต่างๆก็จะไม่ค่อยกระเด็นมาก แล้วถ้าเป็นต้นไม้ที่มีตอขนาดประมาณนิ้วมืออย่างเงี้ยนะครับ เช่นตอกระถินหรือว่า ตอไม้บางอย่างกิ่งไม้แข็งๆนี่ ใบแบบนี้สามารถตัดได้อย่างรวดเร็วแล้วก็ง่ายดายมากเลยครับ ลักษณะอีกอย่างหนึ่งของการใช้ใบตัดแบบนี้ก็คือสามารถจะตัดให้เตียนได้เลยนะครับ แล้วก็ กวาดหญ้าออกไปกองรวมได้ด้วย อย่างหญ้าพวกนี้กับต้นกระถินนี่ เดี๋ยวคราวหน้าโดน เตียนแน่นอนครับ อ้าวแล้วนี่มานั่งทำอะไรอยู่ตรงนี้ ใบตัดหญ้าอีกหลายแบบก็สามารถจะตัดหญ้าให้เตียนติดพื้นได้เหมือนกันนะครับ แต่ว่าการดีดหินหรือว่าการตัดตอต้นไม้เนี่ยมันจะแตกต่างกัน หรืออย่างใบปังตอเนี่ยก็จะสับหญ้าแหลกเป็นชิ้นหมดเลยนะครับแล้วก็กระจายทั่วไปหมด สำหรับวันนี้เรื่องการใช้ใบมีดตัดหญ้าแบบเป็นใบวงเดือนแล้วมีปลายคาไบด์ก็คงจะมีประโยชน์บ้าง สำหรับท่านที่ต้องการทราบนะครับ ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมแล้วพบกันใหม่ในโอกาสหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ